สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ ก็ใกล้ที่วัน ใกล้วันที่ที่เราตั้งตารอคอยกันคือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องสาวดำพารวยเย็นจิตพอทีวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel แนะนำตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเป็นแนวทางค่ะ ให้ย้ำนะคะว่าเป็นแนวทางที่ ท่านได้ดูได้ชมแล้วก็เป็นแนวทางที่จะให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ได้หาซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งเป็นสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยนะคะ เราก็ช่วยสนับสนุน ลอตเตอรี่นะคะของรัฐบาลไทยนะคะ ดูแล้วเมื่อถูกตาต้องใจนะคะ ก็ไปหาเลือกซื้อได้เลยค่ะ ถูก รางวัลที่หนึ่งใบเดียวก็รวยได้แล้วนะคะ ให้ว่า สำหรับ เราเราท่านท่านฉันฉันเธอเธอนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งล้านเออขอโทษจ้ะหนึ่งใบก็หกล้านบาทนี่ก็หายจนเลยทีเดียวนะคะ คือหายลำบากยากจนเลยนะคะ อันนี้เป็นความหวังของคนของคนหาเช้ากินค่ำนะคะ จ้ะเพราะว่าเงินพันเงินหมื่นนี่เราหายากสุดแสน ลำบากนะคะ ไม่เหมือนกับคนรวยๆนะคะ ท่านก็ เราก็ทราบกันดีอยู่เนาะเงิน สิบล้านร้อยล้านนี่ก็เป็น ธรรมดาของเขาเนาะอ่ะทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องเลยค่ะพ่อปู่ปู่สายเขมรนะคะ ท่านจับให้สี่คู่นะคะ ก็มีหกสาม เจ็ดสามเจ็ดศูนย์หกศูนย์ค่ะ สี่คู่บนนะคะ ส่วนห้าคู่ล่างก็จะมีสี่สอง เก้าสามหกหนึ่ง สี่สาม สี่ศูนย์จ้ะ มีเท่านั้นนะคะสำหรับเลข ของอ่าเบอร์โทรด้วยนะคะ เบอร์โทรของปู่สายเขมรค่ะ ใครมีโชคมีลาภนะคะ ใครมีโชคก็ ไปที่โน่นเลยนะคะ โทรศัพท์ไปเลยค่ะ หรือไม่ก็ไปด้วยตัวเองนะคะ โทรศัพท์หาท่านเลยนะคะ ไปไปที่วัด ถ้ำลำไยค่ะ ไปที่วัดถ้ำลำไยนะคะ ทีนี้ก็ มานี่อีกนะคะ มาเลขของ พ่อปู่สายเขมรนะคะ ซอง ซองห้าหมื่นของท่านนะคะ อันนี้สาวดำจะเขียนละเอียดนะคะ ซองห้าหมื่นของท่านก็คือนี่นะคะ ซองห้าหมื่น นะคะ ที่เขียนไว้คือบนอย่างเดียวนะคะ บนอย่างเดียวค่ะ บนอย่างเดียวนะคะ ก็มีเลขในวงในขอบสี่เหลี่ยมนั้นก็จะมีหกเก้าเจ็ด ศูนย์สามสี่ นะคะ หกเก้าเจ็ดศูนย์สามสี่ นะคะพิจารณาดูนะคะ ว่า ท่านจะชอบตัวเลขตัวไหนรีบไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะรู้สึกว่าจะดังมากเลยนะคะสำหรับเลขหกสามนะคะ อ่าหกสามในกรอบเนี่ยดังหมดเลยค่ะหกสามเจ็ดสามเจ็ดศูนย์หกศูนย์เนี่ยค่ะ ดังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม ดังไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ค่ะ ดังแล้วนะคะใครชักช้าก็หาซื้อไม่ได้นะคะสำหรับ สำหรับตัวเลขของ พ่อปู่สายเขมรนะคะ นี่เราพูดกันตามความจริงนะคือดังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลขสี่ตัวเนี้ย นะคะสาวดำลอง เดินหาดูใน ตลาดแผงขายลอตเตอรี่เนี่ยไม่มีเลยค่ะ อ่านะคะไม่มีเลยไม่มีจริงๆนะคะแล้วก็มาเลขพ่อปู่วัดป่าอุดรค่ะ ปู่วัดป่าอุดรนะคะนี่ก็ดังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเลขเก้าสี่ เก้าสี่ห้าเก้า ไม่เลขดังๆเท่านั้นเลยก็คิดดูนะคะว่าถึงวันที่เราถึงวันหวยออกถึงวันเลขออกเราหาซื้อนี่ ปิดหมดนะคะลอตเตอรี่ก็ไม่มีนะคะ อ่า อย่างอื่นก็ซื้อไม่ได้แล้วเพราะเขาปิดหมดเพราะเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่นะคะ อ่าออกมานี่ดังกันระเบิดเปิดเปิงโว้ยไม่รู้ดังยังไงนะคะ ก็ดังกันเยอะแยะมากมายคือหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ งวดหนึ่งก็ดังประมาณน่าจะสี่สิบตัวได้นะคะสำหรับแต่ละงวดแต่ละงวดที่เป็นเลขดังนะคะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็พิจารณานะคะถ้าว่าถูกตาต้องใจเรารีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ อ่าถ้าเกิดว่าหลายๆท่านก็บอกเอาเดี๋ยวไปหาซื้อวันออกลอตเตอรี่มือเยอะมีเยอะแยะ เลขลอตเตอรี่มีเยอะแยะอย่างเงี้ยหาซื้อไม่ได้หรอกค่ะเพราะทุกวันนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ ทุกวันนี้ค่ะเลขดังเยอะสมัยก่อนมีที่ไหนล่ะคะมีมีก็ตัวหนึ่งสองตัวเดี๋ยวนี้สี่สิบตัวค่ะไปกลับบนล่างนี่สี่สิบตัวเลยค่ะที่ที่ดังที่ซื้อไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ท่านไหนที่ฉลาดดูดูเลขแล้วดูเลขที่ช่องไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็แล้วแต่ถ้าเราถูกตาต้องใจเรารีบไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ นี่เลขพ่อปู่วัดป่าอุดรนะคะเลขของท่านก็เข้า ไม่ว่าจะเป็นเลขพ่อปู่สายเขมร เลขพ่อปู่วัดป่าอุดรเลขพ่อปู่ห้าเจ็ดแปด นะคะเลขพ่อปู่สี่ศูนย์ นะคะเลขคุณยายนางเลขคุณตาทองสุข เข้าทั้งนั้นเลยนะคะ เข้าทั้งนั้นเลยค่ะแต่ละงวดอ่าอันนี้ ปู่วัดป่าอุดรให้เบอร์โทรมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะท่านเน้นมานะคะเน้นมาที่เจ็ดสามหนึ่งนะคะ ไม่รู้ อ่าตัวนี้จะถูกตาต้องใจท่านไหมนะคะ มีเพิ่มมาก็มีเจ็ดสามหนึ่งนะท่านผู้ชม นะคะก็ให้ เอฟ ซี ดูเป็นที่เรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นคลิปของเลขพ่อปู่สายอุดรนะคะ เลขพ่อปู่สายอุดรก็จะมี อ่า ปู่สี่ห้านะคะ ปู่ห้าเจ็ดแปด ปู่วัดป่าอุดรนะคะ อ่าทีนี้เราก็เดินทางมาถึง ปู่ห้าเจ็ดแปดนี่ค่ะ ท่านให้ครั้งแรกเลยนะคะ เอามาซื้อไล่เลยนะคะ ก็คือตอนนี้ดังไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับห้าสองเก้าสองแปดสองไม่มีแล้วค่ะ ปู่ห้าเจ็ดแปดให้มาเป็นใบแรกนะคะ นะคะ ทีนี้ ก็ เราก็ วันนี้มันวันที่เก้าแล้วนะ ถ้าทุกคนดูแล้วไปซื้อ ก็ซื้อได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่า หมายถึงหมายถึงลอตเตอรี่นี่หน้า ลอตเตอรี่นี่ถ้าตัวไหนมันหมดก็มันก็จะไปอั้นพอดีค่ะ สมมุติว่าคนไปหาซื้อเก้าสองเนี่ยเอาลอตเตอรี่เก้าสองหมดทุกแผง ทางเพราะฉะนั้นไอ้ทางอื่นก็ไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะ เพราะว่าเขาปิด <laughs> เขาปิดหมดแล้วค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะอ่าทีนี้พ่อปู่ห้าเจ็ดแปดให้มา ใบแรกเลยก็คือเด่น เด่นล่างเก้าสองฟันตรงไปที่เก้าสองนะคะ แล้วก็ห้าสองแปดสองแต่ท่านเน้นเก้าสองค่ะ อ่าอันนี้เป็นใบที่สองของพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ พ่อปู่ห้าเจ็ดแปดให้วิ่งบนเก้ากับเก้ามาแน่นอนเก้า เก้าขอรอเลยนะคะ <laughs> นะคะเออมันมาขายก็ว่าจังได้ละเก้าขอรอ <laughs> ค่ะ ฟันธงไปที่เก้าหกเก้าแปดเก้าเก้านะคะ และเลขสามตัวท่านให้มานะคะ ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าแปด แล้วก็ ศูนย์เก้าเก้าค่ะ พิจารณาดูนะคะ เป็นเป็นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วก็เลข ล่างท่านก็ให้วิ่งสองนะคะ ก็คือฟันธงไปที่เก้าสองค่ะ แปดสองห้าสองนะคะ อย่าลืมนะคะเลขของปู่ห้าเจ็ดแปดงวดที่ผ่านไปก็เข้าทั้งสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น ปู่สี่ห้าหรือพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ สาวดำท่านเขียนส่งมานี่เป็นประมาณสี่ห้าใบนะคะ แต่สาวดำก็เขียนใส่ในใบเดียวกันเลยโดยที่ขีดวงกลมไว้นะคะ ท่านท่านก็ดูออกอ่านออกเพราะว่าสาวดำก็เขียนไว้ชัดเจนนะคะว่า เลขวิ่งบนสิบล้านนะคะ เลขวิ่งบนสิบล้านของท่านก็คือแปดกับเก้าฟันธงไปที่เก้าจับคู่ ชัดเจนเลยก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าท่านฟันธงไปที่หนึ่งเก้านะคะ แล้วก็มาเลขบนล่างค่ะ บนล่างให้ฟันธงมาที่แปดสอง สองแปด หกเก้า สองหก สองเก้า เก้าห้า และห้าสองค่ะ เห็นไหมคะ ก็ไปตรงกันกับเลขของพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดก็จะมีเก้าสอง ห้าสอง แปดสองนะคะ แล้วก็เลขในสี่เหลี่ยมเป็นเลขสี่ทิศนะคะ เลขสี่ทิศของพ่อปู่ สี่ห้านะคะหรือว่าพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ เพิ่นก็ให้มาที่หกศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าสามแปดสองค่ะ เลขวินนะคะเลขวินของท่านเอาไปรวยนะคะเลขวินของท่านก็มีหนึ่งสองห้าเก้า นะคะจับคู่สองตัวก็จะมีเก้าห้าห้าเก้าหนึ่งห้าแล้วก็สองห้าเท่านั้นเองนะคะ พิจารณาดูค่ะลอตเตอรี่ตอนนี้ยังพอจะหาซื้อทันหาซื้อได้นะคะสำหรับคนที่อยู่ ใกล้ๆแผงกันนะ <laughs> ค่ะ แล้วก็สามตัวบนฟันธงไปที่ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองเก้านะคะ ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองเก้า หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสองค่ะ พิจารณาดูดีนะคะ อ่าทีนี้ก็มาถึง เลขคุณยายนางนะคะซึ่งอยู่ใน สาย อุดรนะคะสาวดำตั้งชื่อให้เป็น สายอุดรนะคะสายอุดรก็จะมีเฉพาะเลข ทางอุดรนะคะคุณยายนางนะคะฟันธงมาให้ที่ เลขเด่น วิ่งสี่วิ่งเจ็ดกับสี่นะคะบนค่ะ ฟันธงไปที่ศูนย์สี่เจ็ด ห้าเจ็ดสี่ ห้าสี่เจ็ดนะคะ สองตัวมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสี่เลขกันนะคะศูนย์แปดนะคะ แล้วก็เลขล่างฟันธงไปที่หกสามค่ะ เด่น เก้า สาม เด่นเก้าสามขอโทษจะอ่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ฟันธงไปที่หกสามนะคะตัวกันหกสาม <laughs> เด่นหกสามค่ะเลขสองตัวก็จะมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปดกันเลขกันหกสามนะคะ ชัดเจนมากค่ะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะคะอ้าวทีนี้ปู่สี่ห้า อาจารย์ต้นเศรษฐีพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะฟันธงให้มาแล้วค่ะ ฟันธงชัดเจนเลยวันนี้นะคะไม่มีเปลี่ยนแปลง เลขวิ่งบนนะคะ เลขวิ่งบนนะคะ ก็คือแปดกับเก้า เลขวิ่งบนแปดกับเก้านะคะ แล้วก็ท่านฟันธงไปที่เก้าจับคู่ได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเท่านั้นเองค่ะ นะคะ ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะจับคู่นะคะ อ้าวแล้วก็นี่ค่ะ เลขนี้สาวดำมั่นใจนะเอาเอามาให้ดูทุกคลิปค่ะเลขย่าตะเคียนวัดพันท้ายนรสิงห์นะคะ ที่สาวดำได้มีโอกาสได้ไปทอดกฐินที่วัด วัดหลักหกนะคะ ก็หลายวัดค่ะที่ไปทอดกฐินนะคะโดยที่ลูกสาวลูกเขยเขา จองให้นะคะแล้วก็ให้คุณแม่ไปนะคะ อ่า ขอที่ ศาลย่าตะเคียนนะคะสาวดำขอว่าลูกขอเลขโชคลาภแล้วแต่จะให้ลูกสองตัวสามตัวก็ได้ ก็ขออธิษฐานไปแล้วหล่นมาเก้าตัวเดียวค่ะ เลขงามมากเลขเก้าตัวเดียว ข้อล่อเลยนะคะ แล้วทีนี้ลูกสาวดำก็อธิษฐานว่าถ้าให้ลูกสองตัวก็ขอให้หล่นมาอีกตัวหนึ่งมันจะได้เป็นสองตัว บนล่างก็ ลูกก็จะเอาตามนั้นถ้าจะให้สามตัวก็ขอให้หล่นมาเลขไม้เดียวแต่เป็นสองเลขเลขสองหลักก็ปรากฏว่าหล่นมาหนึ่งเจ็ดค่ะสาวดำอธิษฐานว่าถ้าลูกได้รางวัล แบ่งครึ่งจะนำมาถวายวัดพันท้ายนรสิงห์นี่ห้าสิบ ห้าสิบนะคะเราคือห้าสิบห้าสิบแบ่งกัน สาวดำอธิษฐานจิตแบบนั้นค่ะ ก็ต้องเล่าให้ละเอียดเผื่อท่านเอาไปซื้อแล้วถูกรางวัล ก็เอาไปถวายวัดพันท้ายนรสิงห์ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ขอที่ศาลพ่อพันเท้าพ่อ พันท้ายนรสิงห์นะคะ ไปขอที่ศาลท่านเสี่ยงเซียมซีบอกว่าขอเลขบนล่างแล้วแต่จะเมตตาให้ตัวไหนก็ขอให้หล่นมาซึ่งเป็นสองตัวนะคะจะได้จะได้ ไม่ต้องขอสามตัวอีกเพราะว่าเราขอสามตัวได้ไปแล้วก็คือเก้าหนึ่งเจ็ด ก็หล่นมาสองห้าท่านผู้ชม หล่นมาสองห้า เบ้อเร่อเลยนะคะตัวใหญ่ตัวชัดเจนมากนะคะก็ต้องมาเล่า รายละเอียดให้ท่านฟังเนาะ อ้าวทีนี้เลขด่วนที่สุด เลขงวดสุดท้ายค่ะงวดสุดท้าย จากปู่ห้าเจ็ดแปด เลขงวดสุดท้ายคือเลขรกน้องแมวค่ะให้ทำได้ครบสามครั้งรกรกน้องแมวนี่เป็นรกแมวสามสีนะคะ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกๆท่านโชคดีในเลขงวดนี้ สาธุสาธุสาธุขอให้ท่านซื้อตัวไหนก็ขอให้ท่านถูกกันทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน เราจะรักห่วงใยกันเสมอค่ะเมื่อวานนี้กราบขอบพระคุณไปยัง เอฟ ซี นะคะที่ส่งเงินมาทำบุญทอดกฐินที่วัดบ้านละหารนาบ้านสาวดำพารวยค่ะสาวดำพารวยก็ได้นำไป ถวายนะคะแต่ว่าคือเอาไปถวายทั้งหมดแต่ สาวดำไม่ได้อยู่ดูนับยอดกฐินนะคะเดี๋ยววันนี้จะไปถามท่านเจ้าอาวาสนะคะว่า